สบายดีพี่น้องสบายดีเยแมงแรงเด้อเบอร์สกูส่สกคนพี่น้องพ,อพ่อพ่อเขาช่องแม่น้องเทนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเก็บพักพ่อแม่เขาสื่อเก็บยพักไปฝาก,ฝากญาติพี่น้องพี่น,อน,อน้องคนอัสบายดีป้าลุงเร็วๆใสพักม่ใ,มใหญ่ไวเเ้เห็ดเห็ดเห็ดแนวลูก พักบัวเน่ก็จะพักสลัดน้ำเพืไงไง่อน้องเลยกินกลับลาทำยังคันนะพักบัวกับเค็บขุมมือจนสิบมือหน่ใบหลีกอะไรงามงามพักก็ได้แม่ป่าว่าเน่แล้วกะ็อัน พยาบาลแถาพอน้ำอยัง่าเจี๊ยสแดมยัง่ามันมาเก็บเอาหรอน่าเอใกครับแต่ร้านน <is> ่าเซลกระซั่ไหม่เอ้ยไม่แป๊บหนึ่งก่อนที่แม่ือที่พ่อมาเช่นข้าค้อนข้าสีเอาไปใส่ก็สั่งซองเจ้าไพ่ได้นี่นะอาเบียดกำลังน้อยกับอัน พักอ <c ort ar ini> ันนี้เจ้าใไ้คนล่ะกำาน่อยนะแม่เว้ยจะมีใบหลี่เมวะบังเสริมกันนะเอ้ยพักบัวกันนะอืม อพี่น้องจอง้าทำไมกำลังบุกสวนนั่นพักเออ่พักยังกับแม่พักสลัดพี่น้องเลยกลเกลี่ยเ้ากับมาตะบานตะม้งอีกพี่น้องเก,ก็บพักก่อนบางมีก็บรรจุพี่น้องเลยอืมก็เลยทราทำเราเราขาวสวนเก็บเองกับเพิ่นกับมาซื้อเนี่ยเจ๊นะแต่ว่าในขั้วมแม่ว่าเฮาวนะพี่น้องเฮาบุกกล้าขายอืมก็จะสั่งกุลหาพันหาพันห้าบุกกล้าเอา แม่ทงแท่นลุยบอกบอมเป็ว่ารวยพี่น้องขีดเทียนจะคล้องขีดเทียนอะตั้งแต่สมัยเขาเงี้หน่อยเนาะบ่มีกินบ่มียังขนาดพี่น้องบัดเีามีกินแล้วก็แจกจ่ายหมู่เนาะบ่ขีดอยาจะเอาเงินเอาทองหมดเพิ่อนหาอีเมลหาพันกี่วงนั้นอีเมลแบบบ้าเนาะอีเมลเอาไปเซนเอาไปแซ็นหากกบ้าเอาะบ่กล้าเอาเขาเขาบอกเซลอย่างงี้แลไปสืบพักสืบพักบัดความจริงเน่ะบ่กบกล้าขายเด้อแต่ว่า แต่สมัยเขาหน,น้อยเขาไปขายได้ต,ต,ต้มถั่วตะเมต้มมักถุยเฮ้าถั่วดำนะเป็น,นันงขายไปบัดมืออีเมยวันได้ถั่วหนึ่งกราบมาคือห,หนึ่งหม้อหนึ่งต้่มถั่วดำเลก,ก็ได้ <c oughs> เก็บไปให้พี่น้องกินพี่น้องไปบุญบ้านเห้อางอื่นเด้กพิคนกินอิ่มเฮาก็ได้บุญน,น้ำเนาะ ไออยูเพียงสำนีเจ็บเลยฮะปวดขาเลยเขากินยาเก็บพักสลัดพี่น้องแล้วก็นยาที่เก็บหัวนี่เด้อ๋อพักสลัดเนี่แล้วก็เพิ่นสั่งต้นหอมมะนาวเลยแต่สิได้ดพูดเลยหน่อยนต้นหอมเมร์ว่าจะมีใบหลีแล้วเนาะปวดหัวนะพ่อมากินยาพักสลัดก็งามงามเหมือนมือมือคนสิ่งทก็เก็บเมื่อกระซ่ามใหญ่หนึ่งเบาะก็เอาเบาะเอาเมื่ออะไรเมร์แล้วมุมแบบอาภักมาใไ่เอาอยู่วัดอืมเอาไว้นวดแอะค่ะามาอืม เอาห่ดยนเราเอากระมากเอาอแล้ววะเอาเมยกินเนาะเพื่อมาให้กิน,น,ากน,นงานโพดเป็นอว้รกสิไลเจ้าเน่เจ๊แหล่หนึ่งคนแล้วกันแม่ป่าว่าเอวันหน้าแม่วันหกเจ็ดเปดเป,ด,เปดคนเจ๊สั่งเะาปดคนได้เนี่ยนะอืะองาม เดี๋ยวบอกด้อเจ้เฮาตั้งแต่บอกถ้าเรากินพันจากเถื่อ,อได้ตั้งแต่พักงามขึ้นมานี่ยนะบบปากกี่ถูกพี่น้องขั้นมีเลยกับอยากอืมขั้นบ่มีนะขั้นบ่มีนะผู้ไฮเจสแสดงซื้อมัแต่ปากสองมันละซ่าบาทน,น่ะนิดเดียวอันนี้ <c oughs> ปลอดซานเลยพี่น้องเด้อพัก พักบะมี่เนี่ยปอดซารแน่จ้าขี่ควไอ้เท่าเม่เนาะแต่ละปีแต่และปีเอาเล่าเขาคว้วนี่ไอ้เอาควขัเขาคอกนี่กับสูบุกหญ้าพี่พี่ลูกใส่แล้วมาปลูกพักก็เลยบ่ได้ปลูกย่าเมนบะมี่หญ้าเขี้ยวแล้วแหละเรื่องไงาาอืม เบิ่งๆคิดโทรให้น้องดาวมาเอาพักก่อนพี่น้องเลยโทรให้น้องดาวมาเอาพักก่อนเพราะว่ามันสีบุมีทงใส่เขาเนาะใบมันใหญ่เนาะเจ้อย่าโทรกันแป๊บหนึ่งโทรไปเลยให้น้องดาวมาด่วนมาสั่นเพราะว่าเขาหนามันอี่เนี่ยแปดคนพี่น้องก็สั่งพักนะไปเหตุงานน้ำกันบ่ ไปไ้าทามนะอยถ่ใหอ๋อรยู่กันะปือยเก่าอกือนอไป่กันยังเก่าเดือนสิบเดือนเอนาะเป็นงานแปดคนนี่ตกไปคนละหาพันนี่เท่าไรเจ๊สิบหกพันบอะเฮ้ยโมเมน4สี่คนกับเศร้าเศร้าพันอุ้ยได้สี่สิบพันพี่น้องได้สี่หมื่นกีดพระเจ้าขายพักมานี่ น,นายบัตรตัเงินสีสไลด์นะเจ้เปดคนคนละหาพันกีบหาพันกีบก็ต๊ก็เศร้า,าบาทพี่นอ้องอืสวนลุม่มเที่ยงลุ่มกับห้องเขามาเอากระเจเ้าสิมาเอาบ่มาเอาดอกสร้างหัวเขา,จ,าจนเจา้าให้พี่น้องเด้พักนะกันนายห้าร้อยย่อมเขาอยู่จา้าครับังบามา่มาเออห้องบังบ่ามาอยู่นั่นนี่ ตั้งสายกับสีเอาหน้ำแน่คันไผ่ป่พ่อกับมือนเศร้ากับมาปุ๊กเอาตีหาเด้อฮ่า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 ย่ะปน่อด่น่องดาวมาพี่น้องแป๊บนึงสวยแม่เก็บก่อนโตพี่น้องเอ้ยน้องดาวตอนนี้ได้ละสามเจ้าออเจลแหล่น้องแคทน้องดาว เหลืออีกสี่หาข้าว่ยันเบิดยันเบิดถาดอันไออันเป็นไรเอียลูกเรียลเจ็เพ็ดพักกว่าสามีปนัเลยลูกเอ้ยลูกลากน้องเอ้ยห้าวนะถ้าแม่น้องเพ้นมาห้องมาเอากะห้าสีมะเก็บอยู่กูหู่ามันสิลกูเลยมันห้องมึงมาแคทกูสิลกอบ่บ่ห้าวกับบ่ได้สีมาลกอะดอก สิมาเก็บบอ็บกันปลูกใหม่มันสืขข้นอยู่นัไนแม่ขึนขนบ่อืกินตลอดไปเนาะจะน,น้อยกรเด็นซ้อาใหม่ซ้ำขอีกอืมน,อน,อนูดาวหี่ก็ให้หนาให้ตาขีดว่ามันเมื่อบาน, 5, 5. นบาหานหน่องห้าบอกคืเนผมมาหาม่เท่าเหรอ สินตับมึกเพชรู่โอ้ยกินตับมักเพชรเลยมาโดนเลยบอเพราะว่าแม่พรตเจ้าเอาไล่หรอกแม่เพราะว่าซีนเลาก็เอาวสงอาซีบหนึ่งเงี้ยเงิงนั่นังสโลยไม่ทำลูกพ่ออล้วลูกพ่ออะลวัอแลกว่าวันเก็บในกระเพาะเลยหรอวะพ่ออะลรพ่ออะ พี่น้องผู้เจ้าเรามากผู้เจ้าเราสิตกใจญ่คือปาพี่น้งองลูกพี่น้องมีตะกร้าพี่สเต็มหนึ่งจ้าไอ้หน้องแคทหนึ่งนี่เจเล่เจเล่แล้วก็มีกับลูกเพื่อนกับล้างเพื่อนกับเ,เอาอะไรเป็นไรท่า <c oughs> นทัานเป็นเบิร์ดกับมาวใหม่เหรอวะเอาเลยดิตั้งสายนะเ <c oughs> อนนาลูกเรียบร้อยแม่ <c oughs> จะบอกสายกันไปเลยท่านแม่ <c oughs> น้องแคทไว น้องแคดไว้เฮาถึกตะกร้าเมื่ออะไรคะเมื่อห้าสิขี่รถเมื่อไงจังได้บาทนี่เฮาสิเอาเมื่อน้ำหนา้นากันพูดมีกูเมื่อน้ำใช่กเมื่อไง่ายๆโอเคโอเคมาขับรถหน่อยเด้เอ,อโอเคพี่น้องพบพ้อกันญชานนโมองจ้าว่าสิมีแกเคลื่อนค่นจะ,ะจา้าเราเบิง่งนจ้าต่อพี่น้องเอ้สองตะเข่งเลยจา้าโหดโพพี่น้องเอ้พักสลัดเนี่ยแหละก่ะต้นคุณชายน้ำ ขึ้นใช่ซองเข่งแล้วจ้าไปเบิ่งกำกันวัดิได้จังเฮือนเนะาะเงนแรกแหกมานจ้าเงนปลว่าพี่น้องสบายดีพี่นอ้องตอบวะตอบจะไปดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเงนแรกด้พี่น้องนี่นอนะสองตะเข่งนะจ้าที่รักเดี๋ยวไปตอบ หลายอยู่จ้าพ่อว่าทำไมน,นะหลายคนอยู่แล้วแต่ผูกขายเลยเนาะ<อ>ให้ฟรีค่ะมาให้ไอ้กินปีใหม่แหละกินบุญบ้านเฮาแหละป้าบอไดเงินเอาทองดอกป้าว่าเอ้ยมือนั่นกับบอได้เอาจ้า,ามือนั่นกับซอยมัอนอีบุญโอซ่อาทุมหาน ตาทุป้าให้พรพี่น้องเลยป้าโตเทือนที่สองมาด้พี่น้องสองตะเค่งมาหอดเทือนที่สองแหละพี่น้องสบายดีพี่น้องอ๋อพอดิดไส่ก่อนสบายดีพี่น้องเทือนที่สองกำลังผ่านมาห้าโมเดลห้าบุมีิ้งทุ่งลายหยกตะเค่งมาให้เลย มาไล่เฮือนอยู่มันก็ได้เฮือนนที่2เนาะอือนที่2เป็นตกล้องให้แม่น้องเทนมื้อนี้ทางนี้จะมีอยู่คะบ่มีแล้วาอไดาาเอาไดบ่ว่ามันมันบ่มีแม่ออของอีแม่จะบ่มีพยาบาลพ่อพี่น้องเฮือนที่2อสดีพี่น้องอันนี้ด้บ่นี่

อาโถคือเมาอย่างใหญ่ทนอน่ะหูราคาหบล่เนาะไม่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 ไ้หูราคาามมีธงเลยวนยหมาใส่หรือหมเอาสมใส่เอาูมใส่นละ้ามมาใส่ข้ามมีธงข้ามีธงเลยอันประยันงบจังน้อยระย่เลอราัาาแเดียนาไปอันนี้เลยยเพง ขี่ดินอยู่ในพักตังสายฮะล่ของคนลกเอขึ้มาออกกระดอกกระเดีนอสากองหาสายงหาชามกองหาสายกองหา่อะไรเป็นมันเต้ด้สนอยน้ัสลัดนกนอด้วยสลัดสลั่วง่นเดี๋ยวัร่าพันด้วักสลัดน้ำผักนอน ว่างเสร็จน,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 นี่เรียบร้อยพี่น้งนองกาจะเลาาอเอือกกั้โลดมาถกลองถได้นอ่ป่ะนี่สามกองามกองหาอามอากองาาองกอองอางมามงออามาามาเอหอ ลูกเอาอันขู่มาหายไม่วไปเอาไปก่อนเียบร้อยติขู่เนาะเอออายเงินมาถ้าม่น่ะเออเอาเซีนไปก่อนเซียนเซีนเซียนเอาเอาหินเอาไี่จิ้นเอาใจเลยเอามาจ่ายเหีย ก็พ like ัก่าอไงพอ้ผแมาเจให้กินน้ำบุญย่างชิ้นกะดิขม่วงขมแจ๊ดไร่ถึงกินสุขภาพแข็งแหงะดีไม่แห้งรูกำรวยํำรวยนงิองเด้อนั่งทองไรเข่าเด้อานแบบเออคุเป็นหนร้าสท้าวนาชสุด้ปัญ่ปาุ่นปัห่ห้น้ขสุดใจเดอถ้าหนือเงินไม่นานขวัญุ้ขอตว ขางล่างเนี <Bien guided> <ets> <aire behind the library> uh ่ย oh. ก yeah. ่เพ uh ิาไกินเออางกลังบีกลังบเออเพื่อมาหอนเฮือนป้าเพื่ออะไรพี่น้องมาเศ้าให้ไปเอาพักเด้อเมื่อนไก่บุญบ่อเมื่อเอรกขนมมกบ่โอ้ย กำลังแบง่งพักกันอยู่พี่น้องจะเคลื่อนเลยเฮามาหนิสามสี่หาหาอะไรได้ในหกเคลื่อนที่หกแล้วก็สิม,มีเคลื่อนที่เจ็ดน้องเอาหยุดส่วนอ,อีสามเอาหยุดสวนนะสามอ้าทอันหา,าพักมาแลกเอาในมือไอ้แลนะเด็กห้าพี่ขอมาเฮ้ยนี่คือว่าด้านัหนนะไอ้ไข้อไอ้เซนนะ ยังสุดท้ายพี่น้องเราของพลังงานบ้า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 หนอีหรอไอไหนี้เสื่อหทีแมาตอนไหนวะมาเสีไปลากไปให้ได้น่อยไปเอามุยย้อมหมอกไปเอาดีไมต่ซ่ตามซ่า้มาจ้พี่น้องมนมง าลาอะไรพี่น้องดีแม่มาถูกทุกคนเดออบอกันกใหม่ขีหาสบายดีทำแล้วใจร้ายขี้หน้านี่เพื่อนมาตั้งต๊อ